โอ้ยคือเป็นแนวนี้ มันเป็นแสง
ไปดึงเขามาแล้วตัวแล้วก็ตกซะ
วันนี้ลิตามาทำอะไรคะ โอ้ยหนาเนี่ย
จะทำผมไปขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
โอ้มาทำไฮไลท์สีผม
สีชมพูค่ะ สีชมพูค่ะ
พูดน่ะคืองามไทยบ้านนี่บู๊ย
สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยค่ะ อืม
สีงามเนาะ
แต่เขียนอยู่ได้ตอนนี้บ่ได้ด้วยล่ะที่สวดมา
เล็บสีชมพู จะสวบร้านที่
สร้างกับมือสั่นละบาดเอา เห็นถ่ายคลิปสร้างตื่นเต้น
อืม ตื่นเต้นยันร้านให้
ไปเอาห้องเขียนภาษาเลย ดาวก็ไม่ภาษาเลย สวย
ผมเพิ่น
สวยไหมคะโอ้
ตัวยังไงเลยโต้
เป็นตัวเอาจักสีบานบ่ ปะเจ้าสิเฮ็ดให้นี่
เอาอยู่ต่อ
ปะเจ้าสิใส่ให้นี่ใส่บ่
เอาใส่ตรงไหน นามากบอก
สามา
เอาตัว
บ่ได้ต่วยไปทางข้างกันบ่ ให้สร้างจัดส่งให้เบิ่งกระดูบาน
โอ้ยสวย เอาสีก็ได้ตัดเนี่ย
เอางามหวยผมมันดำเด้ มันสีตัดกันมันละงาม
ไหนเรียกแต่ยืนก็ได้
ยืนขึ้นยืนขึ้นค่ะยืนยืนหมุนหมุนหมุนโอ้ยสุดกระแดงมัน
แต่ยืดขึ้นค่ะลูก
อืมชุดก็ได้โอ้
ก็ตึงโอเค
ย
เยอะค่ะ จัดทรงใหม่ก่อนค่ะตัดออกนิดนึ
ค่ะ
ง
โอ้ยเห็นตัวอยู่แล้วมันโอ้ยเป็นงาม โอ้ย
ส่องกระจกสิคะหันไปทางโน้น เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นเล่มออก
แต่เดี๋ยวได้บอกดีค่ะ
สวยจังเลยเนี่ย
ลุงเขาแล้วก็ได้ลุงกับศิลาผู้ได้
เออ
อ่ะยืนตรงๆค่ะทั้งหมดแถวตรง
ยืนตรงๆค่ะ ทั้งหมดแถวตรงค่ะแถวตรงค่ะ
ว่าโรงพยาบาลที่เพิ่นเหมือนนะสิ
เออ
คนใหม่ก็นั่งอยู่ว่ามัน
อันกระล่างจะไป จะใครอยู่ห้องโหสักคนอยู่ นอนก็ง่ายอยู่
เออเออโอ้
กดเดียวโอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บ
โอ้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ
นี่แต่อย่าเพิ่งหลบเอาอยู่หนูอยู่เฉยๆก่อนนะคะ
แต่ทั้งหมดแถวตรงก่อน
แถวตรงก่อนค่ะแถวตรงก่อน
จะเป็นตรงไหน
เออเออ
โรงเรียนหนูตรงแบบนี้นะคะ
เออ
นั่งหนูเนาะ
มาตั้งแถวแล้วเปลี่ยนแล้ว
ท่านบอกแล้วเนาะ
ออกเรียน4 โมงเสมอ
ตัวสิตื่น
นี่ตาอัพเร็ว
ยืนดีๆค่ะกำลังสวยแล้วกำลังสวยแล้ว
นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออเอา
โอ้สวยมากเลย มันเขินได้ยัง
เออ
หมุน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 ส่องกระจก
หมุน
โอ้ยสวยมากเลยนะส่องกระจกดูสิคะสวยมากเลย
ไปไปของหน้ามาเลยคนเนี้ยแหละ
ไม่ยังเห็นกับย่ากัน